สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.6 ทุกคน วันนี้เราพบกันในรูปแบบบันทึกการสอนออนไลน์ เรื่องการเปรียบเทียบเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กับครู Tawee Worachina จะมีวิธีการในการเปรียบเทียบและเรียงลำดับอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยนะครับ สามารถ เรียนรู้เข้าใจ เปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนกับจำนวนคละได้ พร้อมทั้งอธิบายสื่อความหมายวิธีการในการเปรียบเทียบให้เข้าใจเพื่อที่เราจะได้นำไปใช้ในการเรียนรู้เศษส่วนกันนะครับ เมื่อนักเรียนรู้จุดมุ่งหมายของเราวันนี้แล้ว เราไปพบกับ วิธีการในการเปรียบเทียบเรียงลำดับเศษส่วนจากบันทึกการสอนออนไลน์ของเรากันได้เลยครับ
คลนคือเลขอะไรบ้างครับ คูณกัน
2 คูณ 1 คูณ 3 คูณ 1ค่ะ
2 คูณ 5 คูณ 7 คูณ 3ครับ
ก็ได้ก็คือ
2 คูณ5คูณ7คูณ3ค่ะ
โอเคครับคือคลนคือโซนสีเขียวตรงนี้ทั้งหมดที่มาคูณกัน7คูณ5คูณ2คูณ1จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ก็คือคูณ3ได้เท่าไหร่ครับ
210ค่ะ
210ครับ
เส้นแรกตรงนี้คือนักเรียนลอกจากโจทย์มาลงตอนนี้นักเรียนเขียนเส้นแรกไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ9 13 10แล้วก็8เส้นที่2จำได้ไหมเราหาคลนไว้เพื่อเอามาใส่ไว้ตรงไหน
เส้น
ส่วนค่ะ
เส้นที่สอง
ตัวส่วน
210ค่ะ
โอเค210ขอบคุณมากครับตรงนี้เราหาได้210เอา210มาใส่ทั้งหมด นักเรียนสังเกตเราหาคลนครูเขียนไว้แบบนี้ตัวแรกตัวส่วนคือ14คู่ไหนคูณกันได้14
7 คูณ 2ได้ไหมอะครู
7 คูณ 2 ครับ
นักเรียนสังเกตนะตรงนี้14 14 7คูณ2มีแล้ว14ที่เหลือนักเรียนมองเห็น2ตัวนี้คูณกันได้เท่าไหร่
3เอ้ย
15
15
15ค่ะ
15คือตัวคูณของตัวนี้ ตอนนี้เราจะสังเกตได้ว่า15มันมาจากไหนต่อไปตัวส่วนเป็น35คู่ไหนคูณกันได้35
7คูณ 5ครับ
7คูณ5ไปละในเมื่อเรา7คูณ5ไปแล้วที่เหลือ2คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ
6
6ค่ะ
6ตรงนี้เราเลยคูณ6ช่วยกันอธิบายตรงนี้ดูครับทีนี้21
5เอ้ยไม่ใช่7คูณ 3ได้21ครับ
เอาเลข 21ไปแล้วเหลือเท่าไหร่ครับ
5กับ2
คูณกันได้
10ค่ะ
10อันนี้เราเลยคูณ10ต่อไปครับ
5คูณ1ได้5
เหลือเท่าไหร่
42
42ค่ะ
42โอเคตอนนี้หาตัวคูณตรงเนี้ย เราไม่งงแล้ว คือเราหาตัวคูณมาแล้วเราเอามาคูณ กับตัวเศษข้างบนตอนนี้นักเรียนหาจำนวนไหนก็ได้ครับรู้ตัวไหนบอกคำตอบเลยครับ
10คูณ10ได้100ครับ
โอเคครับโอ้โห อ่ะข้ออื่นครับ
8คูณ42ได้336ค่ะ
336นะครับโอเคต่อไปครับ
6คูณ13ได้78ครับ
78ถัดไปครับ
15คูณ9ได้135ค่ะ
135โอเคข้อนี้ขอให้เราเรียงจากน้อยไปหามากหรือมากไปหาน้อย
น้อยไปหามากครับ
น้อยไปหามากเอาแค่สีดำเนี่ยตัวไหนน้อยสุด
100
78ส่วน210ค่ะ
78น้อยสุดดังนั้นคำตอบตัวเราที่เราจะตอบนะครับ เราให้ขอให้เราตอบจากน้อยไปหามาก78น้อยสุดเราก็เอา13ส่วน35มาตอบ
13 ส่วน35
โอเคแล้วก็ลูกน้ำขั้นไว้นิดนึงห่างๆกัน78ไปแล้ว ตัวถัดไปอะไรครับ
10ส่วน21ค่ะ
10ส่วน21ถัดไปครับ
9ส่วน 14 ครับ
9 ส่วน 14ค่ะ
และตัวสุดท้ายคือ
5ส่วน8
5 ส่วน8ค่ะ
ครับ
เอ้ย8ส่วน5ค่ะ
8ส่วน5โอเคนะครับตรงนี้ก็ถือว่า เราทำไปแล้ว1ข้อโอเคถัดไปครับตรงนี้3จำนวนนี้มันเป็นเศษเกิน เศษเกินครูขอให้นักเรียนเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละให้ครูครับ ตอนนี้นักเรียนเปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้เลยนะครับเวลาทำให้เป็นจำนวนคละฟังนะครับ1ตัวส่วนเหมือนเดิมนะครับ
สาม
ตัวส่วนเหมือนเดิม5คูณอะไรไม่เกิน18เราก็ตั้งหารยาวแบบนี้ก็ได้นะครับ5คูณอะไรไม่เกิน18
สามค่ะ
สามเศษ
5 3 15เหลือเศษอะไรครับ
3ครับ
เศษ 3นี่ไงครับจำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน5เนี่ยเวลาที่เราอ่าน
เศษสาม
ดังนั้นข้อสุดท้ายนักเรียนได้แล้ว ข้ออื่นล่ะครับ
2เศษ7ส่วน10ครับ
อีกจำนวนหนึ่งนักเรียนช่วยกัน
3เศษ7ส่วน12ครับ
3เศษ7ส่วน12อันนี้งงไหม
ไม่งงครับ
ไม่งงค่ะ
จำนวนไหนไม่ต้องไปคิดเลยเปรียบเทียบได้เลย
จำนวนเต็มข้างหน้าค่ะ
ใช่ครับจำนวนเต็มข้างหน้าตรงนี้2ตัวนี้ไม่ต้องไปหาคอรนอเพราะเราเปรียบเทียบได้เลยตัวไหนมากสุดตัวไหนน้อยสุด
สี่ สี่น้อยสี่มากสุดครับ
4มากสุด4มากสุดเอาเลข4ไปไว้ด้านหลังสุดเลยเพราะเขาให้เราเรียงจากน้อยไปหามากถูกไหม โอเค4มากที่สุดดังนั้นจำนวนเต็ม4เศษ1ส่วน2มากที่สุดและน้อยที่สุดคือจำนวนเต็ม2เศษ7ส่วน10ตอนนี้2ตัวนี้เราไม่ต้องไปเขียนบรรทัดอื่นได้เลย งงไหมครับ
ไม่งงครับ
ไม่งงค่ะ
ตัวถัดไปครับเราจะหาคอรนอของ3ตัวนี้เท่านั้นเอา5มาหารก่อนใช่ไหมเหลือ1เหลือ 3อันนี้เหลือ12เหมือน
ครับ
12 ค่ะ
เดิม หารต่อได้ไหมคอรนอ
ได้ค่ะ
เลขอะไรมาหารครับ
เลขสาม
สามค่ะ
เลข3ตรงนี้เหลือ1ตรงนี้เหลือ
สี่ค่ะ
4และตรงนี้เหลือ1คอรนอของเราวันนี้ ข้อนี้เอาอะไรมาคูณกันครับ
5 คูณ 3 คูณ 4ครับ
ห้าคูณสามคูณสี่
5คูณ3คูณ4 5คูณ4ได้20 20คูณ3ได้
60ค่ะ
ได้60ดังนั้นตัวส่วนเป็น60ทั้ง3จำนวน ตรงนี้มีไปแล้ว15เอาอะไรมาคูณครับ
5คูณ3
5คูณ3
5คูณ3ไปแล้วตอนนี้มันเหลือเลขอะไรทีนี้มันมี 15ไปแล้วเหลือเลขอะไร
เลขสี่ สี่ครับ
เหลือ 4ค่ะ
เหลือเลข 4ดังนั้นตัวนี้เราจะคูณด้วย4ถัดไปตัวไหนตัวส่วนเป็น12แล้วเอาอะไรมาคูณ
4คูณ3
ตอนนี้เหลือเลขตัวเดียวคือเลข
ห้า
เอา5มาคูณ ถัดไปครับตัวส่วนเป็นเลขอะไรละเป็นเลข5เราตัด5ไปแล้วเหลือเท่าไหร่
ห้า
12
12ค่ะ
ดังนั้นตรงนี้เราก็คูณ12ใครได้คำตอบข้อไหนแจ้งได้เลยครับ
อันแรกได้3เศษ32ส่วน60ค่ะ
โอเคถัดไปครับ
35ค่ะ
อันที่สองได้35ครับ
ครับสุดท้ายครับ
36ค่ะ
36โอเค ตอนนี้เราเรียงจากน้อยไปหามากนักเรียนดูแค่ตัวสีดำตัวไหนน้อยสุด
32ครับ
32 32มันเทียบกับตัวนี้ถูกไหมดังนั้น ตรงนี้
3เศษ8ส่วน5ค่ะ
ตัวไหนน้อยสุดครับ เหลือ35 36อันไหนน้อยกว่ากัน
3เศษ7ส่วน12ค่ะ
3เศษ7ส่วน12แล้วก็สุดท้ายคือ3เศษ
5
55ตัวนี้นักเรียนอันดับแรกนักเรียนขีดเส้นใต้ก่อนครับจากมากไปน้อยนะครับ เส้นแรกครับนักเรียนลอกจากโจทย์ครับบรรทัดตัวแรกตรงนี้ นักเรียนลอกจากโจทย์มาใส่ คอรนอเอาเลขอะไรมาหารเราจะหาคอรนอของตัวส่วนเหมือนเดิม คอรนอของข้อนี้มีเลขอะไรคูณกันบ้าง
5คูณ2คูณ3 คูณ2ค่ะ
2 2ครับ
5คูณ2คูณ3คูณ2 5คูณ2ได้เท่าไหร่ละ
10
10 3คูณ2
6
6 ดังนั้นคอรนอข้อนี้มีค่าเท่ากับ
หก
60ครับ
60ค่ะ
60 60เอาไปใส่ไหน
ใส่ตรง
ใส่ตรงส่วนค่ะ
ที่สองครับ
ตัวส่วนในเส้นที่2นี้ดังนั้นตรงนี้60ทั้งหมดถัดไปนะครับเวลาที่นักเรียนสังเกตว่าเราจะคูณอะไรให้นักเรียนสังเกตที่ตัวส่วน15ตัวไหนที่มันคูณกันได้15แล้ว
5คูณ3
มี 5 คูณ
5 คูณ 3ค่ะ
3ที่เหลือเลขอะไรคูณกัน
2คูณ2
2คูณ2 มีค่าเท่ากับ
2คูณ 2ค่ะ
4
สี่ค่ะ
6 4
2คูณ2มีค่าเท่ากับ4ดังนั้นตัวนี้เราจะคูณ4ตรงกลางเลข10มันมี5กับ2ไปแล้วได้10
คูณ2ครับคูณ3ครับ
คูณ3ค่ะ
มันมี5กับ2ไปแล้วเนาะ10ใช่ไหมดังนั้นตรงนี้มันเลข2คูณ3ได้เท่าไหร่
6 ครับ
6 ค่ะ
6ถัดไป20 20มันมี5คูณ2ได้10อันนี้20แล้วเหลือเลขอะไรครับ
3ค่ะ
สามค่ะ
เหลือเลข3แล้วก็คูณ3โอเคถัดไปหาตัวเศษของแต่ละตัวครับรู้ตัวไหนบอกได้เลย
ตัวแรกได้ 44 ค่ะ
อันแรกได้ 44 ครับ
44ถัดไปครับ
ตัวสองได้54 ค่ะ39
54
54
ค่ะ
39โอเคนะครับเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยจำนวนไหนมากสุดเลขอะไรสีสังเกตจากสีน้ำเงิน
9ส่วน10ค่ะ
54มากสุดเนาะมันอยู่เป็น9ส่วน10เราก็จะเป็น9ส่วน10ถัดไปครับ
11ส่วน15ค่ะ
11ส่วน15เพราะว่า44มากกว่าและน้อยที่สุดคือ13ส่วน
3ส่วน20ค่ะ
20
หลังจากที่เราได้ดู รูปแบบ ขั้นตอนวิธีการในการ เปรียบเทียบเรียงลำดับเศษส่วนจำนวนคละไปแล้ว ครูก็จะมาทบทวนวิธีการในการเปรียบเทียบเรียงลำดับเศษส่วนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเศษส่วน จำนวนเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน ขั้นตอนแรกเราจะทำตัวส่วนให้มีค่าเท่ากันโดยใช้ความรู้เรื่อง การหาคลนอ เมื่อเราทำให้ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็จะสามารถที่จะเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนได้ ในกรณีที่เป็นจำนวนคละ เราจะ เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ และเราจะเปรียบเทียบเริ่มจากเปรียบเทียบจำนวนเต็มก่อน ถ้าจำนวนเต็มไหนมีค่ามากกว่า เศษส่วนจำนวนนั้นก็จะมีค่ามากกว่า แต่ถ้าจำนวนเต็มเท่ากัน เราจะมาเปรียบเทียบที่เศษส่วน ถ้าเศษส่วนใดมีค่ามากกว่าจำนวนนั้นก็จะมีค่ามากกว่า แล้วเราก็สามารถที่จะ เรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละได้ สำหรับวันนี้ครูฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพบกันในเนื้อหาถัดไปครับ สวัสดีครับ